สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมพบพ้อกันกับอีก เช่นเคยครับทางช่อง ปาร์คณัฐพลนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศ หลังจากที่นักแสดงศิลปินเลิกแล้วครับ พระเอกก๊อตแล้วแล้วแต่ว่า รถออกบ่ได้ไหม
ก็จะว่าอะไร
รถจอดตันเต็มเบิดเลยตอนนี้
มานี่จัดการ
โอ้ยหาหลับไปจัดเนี่ยใส่สิออกได้อีพ่อเอ้ย เป็นบรรยากาศหลังเลิกครับผม แล้วแล้วครับเก็บของของไผของมันครับ ต่างคนต่างเก็บของครับ ทางนี้ก็กำลังเก็บของอยู่พี่น้อง มาน่ามาก ไปพักใส่นอมื้อนี้นอ
เมื่อ เมื่อครับเมื่อเมื่อ อาจสิจอดนอนอยู่ปั๊มน้ำมันโคราชครับ
พระเอกแฟมกำลังอีกจุนแฟมกลับไหนนี่
กลับไอ้นี่ก่อนครับต้องเอาแม่ไปกลับบ้านก่อน
อ๋อ
เอาแม่กลับบ้านก่อน
แต่ตอนนี้รถออกไม่ได้
ไม่ใช่แม่เนี่ยต้องเอากลับบ้านแม่โย
อ๋อ
ไงพูดนะสวัสดีครับผม
พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศหลังเลิกรถ หน้าเจ้าขึ้นเป็นจังซี่แม่
ร่างก็ครับผมง่อน ผัวมาผัวกะเลียกัน ต่างๆ
หัวมากพะนะ โอ้
ยางกลับมาเอาเรื่องบ้างนี่
นางเอกจูน
ของพี่แฟนเหรอ
กำลังสิกลับจุนกลับไหน
กลับนครปฐมจ้ะ
ยี่สี่ไปไหมนี่
ยี่สิบสี่ไปจ้ะแต่เราตามไป เดี๋ยวนั่งฟาสแปดไปนะคะนั่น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 
นั่งฟาสแปด
นั่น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  หมายถึงว่าตัวหนูเนี่ยแน่นด้วย
อ่า
อ้วน
ชุดแน่นไปหมดแล้ววะเต้
หัวเราะ
บรรยากาศหลังเลิกครับ คนสวยคนสวยไม่ถ่ายคลิปโอ๊ย
เอาพวกมาหิวมาก
สะท้อน
แกล้งคนอื่นคนอื่นแกล้งกาวสวมหน้าพี่หนุ่มเลย
พ่อกันนั่นแม่เด้อ
บรรยากาศหลังเลิกครับก็ชุลมุนวุ่นวายในจักหน่อย ต่างคนต่างเก็บของนะครับผม หลังเลิกฟังทางนี้เก็บของแล้วแล้วเนาะป้าดได้พวงมาลัยหลายเถอะเนาะ สะอ่อนให้นี่พระเอกยังนอนนี่เนาะ
พระเอกเจเล่ครับ ยืมเขามากค่ะ
พระเอกเจลี่มาสันว่า โอ้มาฐานมาฐาน แดนเซอร์สาวสวยน้องเจเล่ เก็บของแล้วแล้วทางพี่กระไดพี่น้อง ทางพี่ก็สิเป็นพระเอกโจอี้ เก็บของอยู่ครับทางนี้กระได พระเอกชุดขาวครับนี่พระเอกโจอี้
สวัสดีครับ
เก็บของอยู่ทางนี้กระได
ครับผม
กำลังเก็บของนี่พระเอก
พระเอกปลาขึ้นแล้วให้เดีย
พระเอกต่อมโอ้ยแล้วดิ
ครับสวัสดีครับ
หมูข่อยเคยแนวนี่ไหม
ข้าอยากน้ำเก็บสุดเต้นอยู่ก็ได้นั่นแล้ว
หมูข่อยเคยแนวนี่ดิ ค่ะ <laughs> ลงมาฟ้าวบึบบับบึบบับบึบบับแล้วเลยเด้
โอ้ยนี่กับป้าคือกัน ของสลายจะได้เกิน
ของเพิ่นหลายนี่พระเอกนี่ของเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ย ทางพี่ก็เป็นแผนกเวทีล่ะครับบัดนี้ เก็บของไผของมันครับ แล้วเบิดแล้วอันนี้ บรรยากาศก็สิว้าเหว่แหน่จักหน่อยเบิ่งสิพาขึ้นไปเบิ่งเทิงเวทีพี่น้อง ก็เป็นหน้าที่ของทีมงานคอนวอยครับทางนี้ เพิ่นพากัน เก็บตู้ แผนกเพิ่นอันนี้พี่น้องเอ้ย เก็บตู้เก็บหยังครับทีมงาน อันนี้แผนกเก็บฉากครับพี่น้อง พู้น ผู้หนึ่งพู้นน่ะ มือปีนป่ายอยู่พู้นน่ะเทิงๆพู้นน่ะพี่น้อง เก็บของแล้วเบิดแล้วหลายๆคนก็ได้บางคนก็ยังบ่ทันแล้วครับพี่น้อง ทางนี้ก็กำลังโสกันกับ แฟนเพลง
จะเบิ้งนี่แม่จะเชื่อกะ
นางเอกกำลังเก็บของนี่นางเอกซันนี่นี่นางเอกมาใหม่ตัวนี้พี่น้อง
ยังไม่ยังแบบว่าทายตอนนี้
<laughs> นางเอกซันนี่ ไปฝั่งมาถ่ายแล้วว่าเรากำลังเก็บของ <laughs> อันนี้ผู้เพิ่นกำลังขึ้นลังนะครับโอ้ ทีมยกลัง สาวงามทีมยกลัง
เรียนขาออกมานี่อุ้ย
นางเอกต้า ถ้าส่งซีเรียสแท้น้อเนาะ <laughs> โอ้ยมาพ้ออันหัวหน้าน้อยอีกแล้วพี่น้องเนี่ย เราเลาะหยังน้อนี่เนาะเราเลาะหาหยังน้อนี่เนาะมีจุดประสงค์หยังน้อนี่เนาะ <laughs>
พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าไม่ตั้งป่องป่องไม่ตั้งพุ่งปัน
นั่น
ว่าได้กลับ
พระเอกตะครับ
โอ้เอ้ยโอ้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 เอ้ยว่าไปสิคืออย่างพี่บาทเนี่ยว่าเพิ่นบอกว่า
เออ
เล่นลูกพ่อ เล่นลูกพ่อลูกเอื้อนน่ะถ้าเราจะเป็นหมอลำเนี่ยโอ้เอ้ยโอ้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 เออเออเออโอ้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 
เออลองทำดู อ้อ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 
โอ้โอ้โอ้
ลองทำดู
โอ้
โอ้โอ้โอ้เอ้ย
แล้วก็ไม้หนีบตีนะลูก เอ๊ะเอ๊ะ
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 เอาเสียงดีเป็นดีนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาละสาแสงเพชร
เออ
ราสาแสงเพชรเนี่ย
นางเอกจูนพระเอกตะนี่ พ่อเชิดครับลุงโลดลุงโลดอันนี้ลุงโลดนี่
พี่น้องเอ๋ยขอฝากน้ำคณะไว้ศิลปินผู้ไทยแฟนไก่ไก่ยังเป็นห่วง
แม่นลุงโลดป่ะเนี่ย เนี่ย
อยู่อำเภอคำม่วงทั้งบ่อไก่บ่อไก่ไป พุ่น เจริญ
ไอ้ของทอดเขาจะกินตาข้าไปน้อง
น่านพระเอกตะ
พี่น้องเอ๋ยไปอีกว่ายี่ยี่คำหวง
พ่อเลยพ่อเลย
<laughs>
พ่อเลย ไป เดี๋ยววันนี้เนี่ยนอนฟังกันหมู่เสียหมู่ไอ้ได้ยังให้เจ้าล่ำนั่นหมวดหมู่แม่หมู่เพิ่นล่ำนั่น
นี่แหละครับพี่น้องเป็นบรรยากาศหลังเลิกงานหลังแสดงแล้วครับก็เก็บของของไผของมันนะครับผมเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับผม
ครับครับโชคดีล่ะ ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง
เป็นเบื้องหลังชีวิตของหมอลำนะครับผมหลังจากแสดงแล้วก็เก็บของของไผของมันฟ้าวต่างคนต่างฟ้าวต่างเก็บของครับพี่น้อง
เขาอยู่อยู่ไส
เพื่อที่สิ
ของหวานบ่ครับ
ย้าย
มันหามาได้เอาของหวานไหนนี่
ย้ายไปยังสถานที่อื่นครับผมย้ายไปงานอื่นครับต่างคนก็ต้องฟ้าวเก็บของของไผของมันนะครับผม
ก็เลยว่าเป็นเงินกินบ่ว่าซั่นว่า บ่แม่นเงินหินแต่ว่ากินหน่อยๆว่าซั่น
เป็นบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับเป็นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เอ้าเจ้าของ นางเอกเสียงส้มบันเทิงศิลป์เด้ครับนี่พี่น้องป๊าดมาได้ช่อดอกไม้งามแท้นี่ผู้บ่าวทางไหนมาให้น้อนี่น้อ
ค่ะฟังเนื้อฝากตัวน้ำด้วยค่ะ อุ้ยบะมี่
เอาสร้างว่าแท้บ่มีผู้บ่าวแหม
ป๊าดได้สามช่อพู้นน่ะว่าซั่นว่า
บาง
โพดโพอีหลี
บ๊ายบายแล้วเจ้าของไม่ต้องหือเขาห่างเจ้าของคนเดียว
เลิศ
เจ็บปวดวะ
<laughs> เป็นไหนอะ
เจ็บปวดวะครับ ได
คือรายการอ้าวพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องเจอกันใหม่เด้อ
เจอกันไหมครับผม
คลิปหน้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกันใหม่เด้อครับพบกันใหม่
ฝากติดตามด้วยเด้อครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่องเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ